นี่คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่คุณไม่ควรมองข้าม การตระหนักรู้เกี่ยวกับโรคทางพันธุกรรมในเด็กแรกเกิดกำลังได้รับการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดด้วยโครงการ LIFE-SEQ ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในเอเชียที่นำเทคโนโลยีล้ำสมัยนี้มาใช้เพื่อปกป้องสุขภาพของเด็กตั้งแต่แรกเกิดแต่เรื่องนี้ก็มีความท้าทาย และข้อถกเถียงที่น่าสนใจซ่อนอยู่ แล้วคุณรู้หรือไม่ว่าโรคพันธุกรรมที่ซ่อนอยู่ในเด็กแรกเกิดอาจส่งผลต่อชีวิต ในอนาคตอย่างไร และนี่คือสิ่งที่หลายคนมักมองข้ามไป ศาสตราจารย์นายแพทย์วรศักดิ์โชติลศักดิ์ผู้อำนวยการศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านเวชพันธุศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้เปิดเผยว่าในประเทศไทยเด็กแรกเกิดประมาณ 3% จะมีภาวะความพิการแต่กำเนิดรุนแรงหรือที่เรียกว่า Major Congenital Anomaly ซึ่งต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดตั้งแต่แรกเกิด โดยส่วนใหญ่โรคเหล่านี้มีสาเหตุจากพันธุกรรม ที่ยังไม่แสดงอาการในช่วงแรก แต่จะค่อยๆ ปรากฏเมื่อเด็กเติบโตขึ้นเช่นภาวะพร่องเอนไซม์หรือโรคทาลัสซีเมีย ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพอย่างรุนแรงหากไม่ได้รับการวินิจฉัยและดูแลอย่างเหมาะสมอย่างไรก็ตามโรคเหล่านี้ สามารถป้องกันและรักษาได้หากมีการตรวจพบตั้งแต่เนิ่นๆ ด้วยเหตุนี้บริษัท DKSH ประเทศไทย จำกัดหน่วยธุรกิจเทคโนโลยี จึงได้ร่วมมือกับ PacBio ผู้นำระดับโลกด้านเทคโนโลยีการหาลำดับจีโนมความแม่นยำสูง และศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านเวชพันธุศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเปิดตัวโครงการ LIFE-SEQ Lifelong Initiative for Future Excellence Through Long Read Sequencing เพื่อขับเคลื่อนการแพทย์แม่นยำ Precision Health ด้วยเทคโนโลยี HiFi Genome Sequencing ที่สามารถตรวจสอบลำดับจีโนมได้อย่างละเอียดและแม่นยำสูงสุด โครงการนี้มุ่งเน้นการดูแลสุขภาพตั้งแต่แรกเกิดโดยเริ่มจากการตรวจคัดกรองทารกแรกเกิดเพื่อค้นหาความผิดปกติทางพันธุกรรมที่พบได้ยากในประเทศไทย ซึ่งในช่วงเริ่มต้นจะให้บริการตรวจวิเคราะห์พันธุกรรมแก่ทารกแรกเกิดจำนวน 300 ราย โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และในอนาคตตั้งแต่ปี 2568 ถึง 2569 จะขยายผลครอบคลุมทารกแรกเกิดทั่วประเทศ พร้อมทั้งติดตามผลผู้เข้าร่วมโครงการตลอดชีวิต เพื่อให้การดูแลสุขภาพเป็นไปอย่างต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพสูงสุด ศาสตราจารย์นายแพทย์วรศักดิ์ยังเน้นย้ำว่าโครงการ LIFE-SEQ มีเป้าหมายที่จะส่งมอบประโยชน์ ด้านการดูแลสุขภาพด้วยข้อมูลจีโนมให้กับประชาชนทุกช่วงวัยตั้งแต่แรกเกิดจนถึงวัยชรา โดยจะช่วยให้ประชาชนสามารถเข้าถึงการแพทย์จีโนมที่ทันสมัย และแม่นยำมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการตรวจพาเพื่อวางแผนครอบครัวการตรวจหาความผิดปกติทางพันธุกรรมที่เกี่ยวข้องกับโรคมะเร็งและโรคไม่ติดต่อเรื้อรังรวมถึงข้อมูลด้านเภสัชพันธุศาสตร์ที่ช่วยในการวางแผนการรักษาอย่างเหมาะสมในทุกช่วงวัย การตรวจพันธุกรรมตั้งแต่แรกเกิดเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งในยุคที่ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเพราะเด็กที่เกิดมาในวันนี้จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศในอนาคตแม้ว่าไม่มีใครที่มีพันธุกรรมสมบูรณ์แบบ 100% ทุกคนล้วนมีความเสี่ยงบางอย่างที่อาจส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาวเช่นความเสี่ยงในการเป็นโรคอัลไซเมอร์ที่อาจเกิดขึ้นในวัยกลางคนหรือวัยชราการรู้ข้อมูลเหล่านี้ ตั้งแต่เนิ่นๆจะช่วยให้เตรียมตัวและวางแผนการดูแลสุขภาพได้อย่างทันท่วงที ศาสตราจารย์นายแพทย์วรศักดิ์กล่าว ในขณะเดียวกันนายคงศักดิ์ เอื้อมุกดากุล กรรมการผู้จัดการหน่วยธุรกิจเทคโนโลยี DKSH ประเทศไทย ได้กล่าวว่าโครงการ LIFE-SEQ ถือเป็นก้าวสำคัญในการนำเทคโนโลยีการหาลำดับพันธุกรรมแบบ HiFi WHOLEGENOME Sequencing เข้ามาใช้ในระบบรักษาทางคลินิก ในภูมิภาคเอเชีย DKSH มีบทบาทสำคัญในการเปิดโอกาส ให้สถาบันการแพทย์และงานวิจัยสามารถเข้าถึงแพลตฟอร์มการหาลำดับพันธุกรรมของ PacBio พร้อมทั้งจัดเตรียมทีม ผู้เชี่ยวชาญด้านจีโนมมนุษย์ เพื่อสนับสนุนโครงการนี้อย่างเต็มที่ การนำเทคโนโลยีนี้มาใช้ในประเทศไทย จะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่มีความหมายอย่างมาก ในการตรวจวินิจฉัย และรักษาโรคทางพันธุกรรม เราเชื่อว่าเทคโนโลยีนี้จะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของการดูแลสุขภาพแบบแม่นยำในภูมิภาค และช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืน นายคงศักดิ์กล่าว นอกจากนี้นายคริสเตียนเฮนรี ประธานและประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ PacBio ยังได้เน้นย้ำว่าทุกเด็กควรได้รับโอกาสเริ่มต้นชีวิตที่ดีที่สุด โดยการมอบข้อมูลจีโนมที่ครอบคลุมตั้งแต่แรกเกิดให้กับครอบครัว และแพทย์ เพื่อให้สามารถวางแผนการดูแลสุขภาพได้อย่างเหมาะสมตั้งแต่ต้น ความร่วมมือครั้งนี้จึงเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่า เทคโนโลยีการถอดรหัสพันธุกรรมความแม่นยำสูงแบบไฮไฟสามารถให้ข้อมูลเชิงลึกที่ครอบคลุม และละเอียดมากขึ้น ตั้งแต่แรกเกิด ซึ่งสอดคล้องกับพันธกิจของ PacBio ที่ต้องการทำให้ข้อมูลพันธุกรรมคุณภาพสูงเข้าถึงได้ในพื้นที่ที่มีความจำเป็นมากที่สุด และสร้างต้นแบบใหม่ของระบบการดูแลสุขภาพแห่งอนาคต แต่คำถามที่น่าสนใจคือคุณคิดว่าเทคโนโลยีนี้จะเปลี่ยนแปลงวงการแพทย์และชีวิตของเรามากน้อยแค่ไหน และเราควรเตรียมตัวอย่างไรกับข้อมูลพันธุกรรมที่อาจเปิดเผยความเสี่ยงในอนาคต ร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้ในคอมเมนต์ด้านล่าง เพราะนี่คือเรื่องที่ทุกคนควรมีส่วนร่วม และตระหนักรู้